โอเคครับ ครับเอาอันเล็กครับเอาอันเล็ก
อันเล็กครับ
นะเคย นู่นเล็กสุดครับ
เอ๊ะไม่รู้จักเล็กเหรอ
ไปวางหลุมครับ
ไปวางหลุมไปวางหลุม เอาไป
น้ำนัวเฮียไปแล้ว
นั่นครับเขาหมักไว้4 ชั่วโมงแล้วครับ
โอ้โหเค็มกินไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้นี่หลุมนี่หลุม หลุมหลุมหลุมโอ้สัมพอแล้วแหม่จัง
แก้วไหมครับแก้วไหม เอาปิ๊บมาครับปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บอยู่ไหน
นี่เหรอ บ่ล่มบ่บ่ล่มบ่ บ่เอา
no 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 no
เอาปิ๊บอยู่ไหน
เดี๋ยวปิ๊บมาปิ๊บมาปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
ปิ๊บอยู่ไหน
ไม่เอานี้ยันหน่อยเหรอ
ปิ๊บ
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ
มันจะมองเห็นสุกไม่สุกนะ
กระจกก็ระเบิดนะครับ เย็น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 
รอปิ๊บนะครับรอปิ๊บ ปิ๊บมาแล้ว
ถ้ากระจกนะเขาเอาไว้นั้นพี่รัก โรงเย็นเห็นไหมเขามีกระจกให้มองดูว่ายิ้มไหม
เราจะได้รู้ว่ามันสุกไม่สุกไง
เอ้า โอ้ย
อย่าไปนั่งปานนั้น
เดี๋ยว นี่คือท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ทำ นี่ท่านผู้ทำ
เอาก็นั่งดูไง
ใช้อะไรฟางนี่เหรอ
ฟางทีละไม่เยอะนะครั้บทีละ3
โอ ย
มัดครับ
ขอเชิญดูท่านผู้ดูนะคะนี่ท่านผู้ดูขอยิ้มเลยค่ะท่านผู้ดู
นะครับ
บ่แม่นอันนี้เด้อบ่ดอ
มา
แกะครับแกะครับ
<laughs>
แกะครับ
โอ้โห
อย่าใส่เยอะนะทีละ3 มัด
อันนี้ท่านผู้ทำนะ
ใส่เป็นมัดเลย
โอ้ยไก่อบฟางตัวเดียวจะแมนผู้ หลายแท้
ให้กำลังใจไง ลุ้น
มันคือว่าสี่มุมล่ะ
เขาบอกให้
ใส่แล้ว
สามมัด
อันนี้เด้มัดที่สาม
เอามาที่สามเอา
เอาเรายังไม่ได้วนเลยนะเนี่ย
สิได้วนสายอีกแล้วยากอีก พี่เปียวชอบไหม
ฮะ ชอบแบบนี้ชอบ
โอ้ยเฮียบ่น่ะ จุดไฟเผาไงพี่เปียว
นะจุดเลย
เดี๋ยว
ยังบ่ครบสามมัดเลย
เขา
จุดพลุก่อนดิ ยังไม่มีพลุเลย
เอาไฟแช็กไฟแช็กมา
พี่ไม่สูบบุหรี่นะมาจุดไฟ
เฝ้าเฝ้า
พี่ไม่สูบบุหรี่พี่มีไฟแช็ก
เออ
ทีละน้อยอย่าใส่เยอะ
ทีละน้อยทีละน้อย
เตรียม
รอก่อนเตรียมเอามาเตรียมใกล้ๆไหม้หมด
อสังคาหิเต
เชิญครับขอเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ
อสัง อสังคาหิเตอสังคาหิตัง
อันจะมือสั่นไหมล่ะ
โอ้สิได้กินดีบ่เนาะไก่อบฟางโอ้ควันขึ้นโอ้
ห่วย เอาพลุพลุพลุ
โอ้โอ้
เอาจุดพลุเร็ว
หมดแล้วอ้าวสุกแล้ว
โอ้ย
ห่วย